ครับสวัสดีครับ แฟน ติดตาม นี่เป็นแต้มเด่น10หน่วยบนนะครับเด่น6 8 5แต้ม จะเน้น6แต้ม แล้วก็5แต้มครับ ในวงกลมนี่คือตัวเด่นนะครับ นี่กันไว้เลย2 4 6ชุด อาจารย์กลับตัวไว้ให้แล้วครับ นี่คือ แต้มนะ ที่เคยโพสต์ใน YouTube เข้า เนี่ยอาจารย์เน้นให้นะครับ ถ้าเป็น6แต้มก็ตามนี้นะดูให้ดีครับในวงกลมนี่คือเด่นนะและเด่นสุดก็คือ6แต้มนะครับ ส่วนนี้เรียกมาบนล่างเมื่อที่แล้วมันออก05นะจุดเนี้ย วันนี้อาจารย์ให้แล้ว นี่คือ71นะตรงนี้18 15 10กลับตัวด้วยครับในวงกลมนี่ กลับตัวไปหน่อย เมื่อกี้ก็เน้นอันไหนนะเน้น6แต้มนะ ตัวที่เหลือก็เก็บหน่อยนะข้างล่างนี่ก็วงกลมเด่นนะ ส่วนอันนี้คือ3ตัวโต๊ดนะ ส่วน3ตัวตรงๆนี่ให้ไปดู ที่อาจารย์โพสต์หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย หรือจะเอา ไอ้6แต้มนั่นน่ะมาดึงเป็นตัวตรงนะ นี่ แค่6ชุดครับเล่นโต๊ด หวยแพรด้วยครับนี่หวยแพรอย่าลืมนะ หวยแพร เมื่อกี้ก็เตือนหวยแพรไปอีกชุดหนึ่งนะ นี่เนี่ยหวยแพรเด่นนี่หวยแพรกันนี่ครับ ตรงนี้มัน นะหวยแพรนี่นะ โอเคนะครับขอให้โชคดีครับ